GakuDesu การเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยจากเฮเซมาเรวะ ยอมรับกันเลยว่าแฟนๆโทคุซัตสึบ้านเราคงตื่นเต้นกับคอนเทนต์ฝั่งของ kamenrider ซะมากกว่า เนื่องจากฝั่งไรเดอร์เขามีการแบ่งยุคอย่างชัดเจน ตั้งแต่ยุคโชวะ ยุคเฮเซ จนมาถึงยุคเรวะ มันเห็นภาพชัดกว่า ดังนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเหล่าแฟนๆโทคุซัตสึถึงเฝ้ารอคอนเทนต์จากฝั่งไรเดอร์มากกว่า กลับกัน ซูเปอร์เซนไตที่สร้างมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้มีการแบ่งยุคแบบเห็นภาพได้ชัดขนาดนั้น จึงไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงมากนะ ขนาดเปลี่ยนยุคยังเป็นการคาบเกี่ยวกันแบบไม่ชัดเจนเลย ดังนั้นความ hype ของแฟนๆ จึงไม่หนักเท่าฝั่งของไรเดอร์ แต่พอเข้าสู่ยุคเรวะมาปีที่ห้าแล้ว ทุกอย่างกลับสวนทางกันไปหมด คอนเทนต์ฝั่งไรเดอร์เห็นภาพชัดเจนในการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัย แต่เนื้อหากลับไม่น่าดึงดูด ทำออกมาได้แย่มากกว่าดี กลับกันฝั่งเซนไต พอเข้าสู่ยุคเรวะแล้ว ยิ่งทำยิ่งดี แต่ละเรื่องมีเอกลักษณ์น่าจดจำเป็นของตัวเอง แทบไม่มีเรื่องไหนเลยที่ทำออกมาแล้วห่วย เว้นแต่เรื่องของดีไซน์นะ วันนี้เราจะพามาดูกันว่าทำไมเรวะเซนไต ความแปลกใหม่ที่ลงตัว ทำไมถึงทำออกมาได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย Mashin Sentai Kiramager เปิดเรื่องแรกด้วยขบวนการเซนไตลำดับที่ สี่สิบสี่ คิราเมเจอร์ ตอนเปิดตัวเป็นเรื่องหนึ่งที่แฟนๆนั้นคาดหวังอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ดีแล้วก็ไม่แย่ ก็เข้าใจว่าเซนไตมันก็ประมาณนี้ เป็นซีรีส์คั่นรอลำดับที่ สี่สิบห้า ซะมากกว่า เพราะเซนไตจะเล่นใหญ่ทุกๆโปรเจกต์ครบรอบลำดับที่ห้า ดังนั้นความคาดหวังของแฟนๆจึงไม่ได้สูงมากนัก คิดซะว่าเป็นเรื่องที่ดูผ่านๆได้ แต่เอาเข้าจริง เรื่องนี้มันก็สนุกในตัวของมัน มันไม่ได้พีค มันไม่ได้เพอร์เฟกต์ เป็นอีกเรื่องที่ธรรมดา แต่ไม่ได้แย่ ประคับประคองตัวเองไว้ได้ ไม่ถึงขั้นห่วยแตก แต่ให้เรียกว่าดีก็ยังไปได้ไม่สุด ก็ต้องทำความเข้าใจว่าระหว่างถ่ายทำการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดมันหนักจริงๆ มันส่งผลกระทบถึงวงการสื่อทั่วโลก จำได้เลยว่าระหว่างฉายคุณริโอะโคมิยะ หรือคนที่รับบทเป็นจูรุหรือคิราเมเรสก็ติดโควิดอีก ดังนั้นเรื่องนี้จึงสร้างออกมาด้วยความทุลักทุเลพอสมควร หุ่นรวมร่างร่างสุดยอดที่ควรจะมีก็โดนตัดทิ้ง ดังนั้นการที่มันประคับประคองตัวเองจนจบได้ โดยที่ดำเนินเรื่องได้ไม่ออกทะเลมากนัก ผมจึงต้องขอชื่นชมทีมงานผู้สร้างที่เขาสู้กับเรื่องนี้มากจริงๆ ถ้าไม่มีโควิด เรื่องนี้จะออกมาเป็นแบบไหนกัน มันก็น่าคิดมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องนี้มันก็มีข้อดีหลายจุด เรื่องคาแรคเตอร์ตัวละคร มีการนำเอาอาชีพทั่วไปมานำเสนอ จนเรารู้ได้ว่าพวกเขามันก็แค่คนธรรมดาที่เก่งในสายงานของตัวเองเท่านั้น คนธรรมดาที่ต้องมาปกป้องโลก ผมว่าทางเรื่องนำเสนอตรงนี้ออกมาได้ดีมากๆ อีกอย่างเพลงประกอบทั้งเพลงเปิดและเพลงปิด ถือว่าทำออกมาได้ดีสนุกติดหูเลยทีเดียว ดังนั้น Kiramager ถือว่าเป็นการเปิดยุคเรวะได้ไม่ผิดหวัง กลางๆ มันทำให้คนไม่คาดหวัง เพื่อไม่ให้เรื่องถัดไปต้องมาแบกรับความกดดัน ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นั้นก็พอดูได้ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ Kikai Sentai Zenkaiger โปรเจกต์ฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี ที่แฟนๆรอคอยก็ได้มาถึง ซึ่งเปิดตัวมาได้แปลกตามาก โดยเรื่องนี้จะกลับไปใช้คอนเซปต์เดียวกับแจ็คเกอร์ซีรีส์ลำดับที่สอง แต่มีดีไซน์คล้ายๆกับโกเรนเจอร์ ซึ่งมันลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเปิดตัวมามีลูกทีมที่เป็นคิไคนอยสี่สี ที่มีแรงบันดาลใจมาจากหุ่นยนต์ของรุ่นพี่ และตัวเอกของเราเป็นมนุษย์เพียงคนเดียว โดยมีสีขาวเหมือนกับบิ๊กวันจากแจ็คเกอร์ บอกตรงๆ ตอนเปิดตัวทำเอาผมประทับใจมากๆ โดยเรื่องนี้เป็นการนำเอาพลังของรุ่นพี่มาประยุกต์ใช้แบบสร้างสรรค์ ไม่ได้มีการเปลี่ยนร่างใดๆ แค่จะมีพลังที่เกี่ยวข้องกับธีมของรุ่นพี่กระบวนการนั้นๆ การดำเนินเนื้อเรื่องถือว่าสนุกเพลิดเพลินและบันเทิง ไม่ได้เข้าขั้นเข้มข้น และไม่ได้กร่อย การผูกปมปริศนาถือว่าทำออกมาได้โอเค ดูสนุก มีการนำเอาฉากเก่าๆของขบวนการรุ่นพี่มาล้อเลียนได้อย่างสร้างสรรค์ ดีไซน์ตัวละครทุกตัวทำออกมาได้ create สุดๆ ความเข้ากันของตัวละครทำออกมาได้ลงตัวมากๆ ถึงอย่างนั้นเรื่องนี้ก็ยังมีข้อเสียเดิมๆในของขบวนการเซนไต ถึงแม้มันจะนำเสนอภาพลักษณ์ออกมาได้แปลกใหม่แค่ไหน แต่การนำเสนอก็ยังคงตามสูตรสำเร็จของขบวนการเซนไตฉบับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งข้อเสียของมันก็เปรียบเหมือนกับเซนไตเรื่องอื่นๆ คือความน่าเบื่อของช่วงท้ายตอน และความเบียวแบบฉบับเด็กๆ ก็แง่สิ ซีรีส์นี้มันทำออกมาขายเด็กนี่ ก็ใช่ครับ มันคงจะเป็นเรื่องปกติของขบวนการเซนไตไปแล้ว ถ้าสองเรื่องหลังจากนี้มันไม่มานะ แต่ผมจะยังไม่พูดถึงแล้วกัน ทุกคนพอจะเห็นภาพตามผมแล้วใช่ไหม ว่าสูตรสำเร็จของซูเปอร์เซนไตนั่นแหละครับ มันเป็นสิ่งที่เรื่องนี้ยัง move on ออกจากมันไม่ได้ และทำให้ผมมีความรู้สึกว่าจะดูหรือไม่ดูเรื่องนี้ก็ได้ คงไม่สำคัญอะไร เพราะมันดำเนินเรื่องแบบนั้นจริงๆ มันผูกปมได้น่าสนใจจริงๆล่ะครับ แต่เล่าออกมาได้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ทำผมหยุดดูไปพักหนึ่งเลย ถึงกลับมาดูต่อ แต่ถึงอย่างนั้น ซีรีส์เรื่องนี้มันก็คู่ควรกับการเป็นซีรีส์ฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีอยู่ดี ถึงมันจะสู้โกไคเจอร์ที่เป็นซีรีส์ฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีไม่ได้ก็เถอะ แต่ถึงยังไงเรื่องนี้มันก็มีความสนุกความฮาของมันที่ทำให้เราหลงรัก สรุปเรื่องนี้ก็จัดอยู่ในระดับที่ดี แต่ยังไม่ถึงขั้นพีค แต่ก็ดีกว่าหลายๆเรื่องในช่วงหลังมานี้ Avataro Sentai Donbrothers การออกนอกกรอบที่ทำออกมาได้ perfect สุดๆ เปิดดีไซน์มาด้วยความอีหยังวะ กับการนำสีดำกับสีชมพูเป็น ซี จี กากๆ ที่เห็นแล้วก็ชวนหงุดหงิดทุกครั้ง และตอนเผย cast นักแสดงก็ทำออกมาได้ดูธรรมดาสุดๆ ทำไมสีแดงดูแข็งกระด้างอย่างนั้นวะ นี่คือความคิดแรก แต่ที่ผมสนใจและอยากดูเรื่องนี้ก็คือ มันนำเอาตัวละครไคโตะจากเซนไคเจอร์มานี่แหละ และหุ่นช่วงแรกก็นำเอาเซนไคจูรันมารวมร่างด้วย เฮ้ย หรือมันจะเชื่อมโยงกับเซนไคเจอร์วะ แล้วมันจะเชื่อมโยงกันในรูปแบบไหน นี่แหละคือปมแรกที่ทำให้ผมอยากดูเรื่องนี้ พอตามดูจนจบ แล้วผมก็ได้ค้นพบว่า ปมที่ผมสงสัยมาตั้งแต่ต้นนั้น ไม่ได้รับการเฉลยเชี่ยอะไรเลย แต่มันเหมือนหลุมพรางที่ทำให้เราอยากดูเรื่องนี้ มันเป็นเหมือนหลุมพรางที่ทำให้เรามองข้ามข้อเสียที่ตอนแรกที่เราตั้งข้อสังเกตเอาไว้ คือเรื่องนี้มันสนุกมากๆ มันให้ความบันเทิงสุดๆ มันคือความไม่ perfect ที่โคตรจะบันเทิงอะ ตรรกะเหรอ เหตุผลเหรอ คืออะไร ไม่ต้องมี เสพแต่ความสนุกซะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันทำออกมาได้ดีจนเรามองข้ามความไม่ perfect พวกนั้นได้ ซึ่งการดำเนินเรื่องมันเล่าได้ไม่น่าเบื่อเลยจริงๆ ไม่มีการขายของที่เยิ่นเย้อ ไม่มีการใช้หุ่นมาต่อสู้แบบเสีย airtime บางตอนหุ่นก็โผล่มาเพื่อให้รู้ว่ามันมีเฉยๆ ออกมาไม่ถึงนาทีเลยด้วยซ้ำ บางตอนก็แทรกข้อคิดที่โคตรจะลึกซึ้ง มันทำให้การตามดูตั้งแต่ตอนแรกยันตอนสุดท้าย ไม่รู้สึกติดขัดเลยแม้แต่น้อย มีหลายปมที่เราลุ้นอยากให้คลี่คลายสักที แต่บางปมยังไม่ทันได้คลี่คลาย พี่แกก็โยนปมใหม่อัดมาให้คนดูอีก แต่ก็เป็นการเพิ่มปมที่ดูไม่ยัดเยียด สีแดงที่เคยมองว่าแข็งในตอนแรก ก็ character พี่แกมันเป็นอย่างนั้นน่ะ แข็งทั้งเรื่อง แต่ผมรักเขาอะ แต่ผมว่าคนจะดูเรื่องนี้มันต้องปล่อยวางจริงๆนะ และพร้อมรับสิ่งที่ตัวหนังมันนำเสนอ อย่าให้เรื่องอื่นมาเปรียบเทียบเลย เพราะถ้าคุณเอาเรื่องอื่นมาเปรียบเทียบ คุณจะได้รับความบันเทิงจากเรื่องนี้อย่างไม่เต็มที่ ปล่อยวางและ enjoy ไปกับตัวมันอย่างเดียวก็พอ บอกเลยว่า masterpiece พูดมาขนาดนี้มันจะไม่มีข้อเสียเลยเหรอ ก็ถ้าฟังที่ผมพูดมาดีๆ นั่นแหละคือข้อเสียของมัน คือมันอะไรไม่รู้สเปะสปะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากยัดอะไรก็ยัด ไม่ได้มีที่มาที่ไป วางปมผูกปมมาตั้งนาน พอจะเฉลยก็เฉลยแบบง่ายๆ พอจะเคลียร์ก็เคลียร์แบบง่ายๆ บางปมผูกไว้ตั้งแต่ตอนแรก ก็ให้มันจบไปซะอย่างนั้น โดยไม่มีการเฉลยใดๆ เรื่องนี้มันรวมแต่ข้อเสียที่ใหญ่หลวง แต่แล้วไงอ่ะ ก็มันสนุกอ่ะ มันสนุกจนผมต้องช่างแม่งกับข้อเสียที่ผมบอกอ่ะ คือถึงแม้ข้อเสียมันจะเป็นแบบนั้น แต่มันก็ไม่คาใจคนดูนะ แค่รู้สึกว่าช่วงท้ายมันเร่งไปหน่อยอ่ะ อยากให้มี airtime มากกว่านี้อีกสัก สามสี่ ตอนก็ได้ มันเหมือนตลอดระยะที่ผ่านมา มันเล่นสนุกเพลินจนลืมไปว่าเออเนี่ย ตัวเรื่องมันใกล้จบแล้วนะ แล้วมันค่อยมายัดเอาทีเดียวช่วงท้ายอะทำให้คนดูรู้สึกรับไม่ค่อยไหวในบางครั้งที่หนังมันนำเสนอ แต่ถึงอย่างนั้นสำหรับเรื่องนี้ถ้าให้ผมแนะนำก็คือ ถ้าคุณไม่อยากดูเรื่องนี้เพราะดีไซน์หรือดูไปสักพักแล้วยังไม่ชอบ ก็ยังไม่ต้องดูตอนนี้ก็ได้ มันอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับคุณในช่วงเวลานี้ ไว้ถึงเวลาที่อยากดูหรือพร้อมเปิดใจรับมัน ค่อยกลับมาดูก็ได้ เอาจริงเรื่องนี้มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนหรอก แต่ถ้าใครพร้อมจะ enjoy ไปกับมัน คุณก็จะได้รับความบันเทิงแบบสุดๆ อยากดูเมื่อไหร่ก็ดูครับ แต่ผมว่าถ้าชีวิตนี้คุณจะไม่ดูเรื่องนี้เลยสำหรับผม มันน่าเสียดายไปหน่อย ถ้าคุณบอกว่าตัวเองเป็นแฟนของ Super Sentai แต่ถ้าคุณพลาดเรื่องนี้ไป Ohsama Sentai KingOhger มาถึงเรื่องที่ผมยกให้มันเป็นซีรีส์ที่มีความทะเยอทะยานมากที่สุดทั้งในเรื่องของคอนเซปต์ที่ใหญ่มาก โดยการนำเอาราชาของแต่ละประเทศมารวมทีมกันเพื่อปกป้องโลก หรือการลองใช้เทคโนโลยีที่ถ่ายทำส่วนใหญ่ในสตู และใช้จอฉายเป็น background และการใช้ Visual Effect ต่างๆ ในการรังสรรค์สิ่งต่างๆ ในเรื่อง ถือว่าเป็นก้าวหนึ่งของ Super Sentai เลยทีเดียว ผมว่าโตเอะมาถูกทางแล้ว แต่ด้วยความว่ามันคือเรื่องแรกที่มีการนำเข้าเทคโนโลยี ดังนั้นมันไม่ได้ perfect มีหลายฉากที่ดูแล้วขัดหูขัดตา ดูแล้วไม่ smooth เท่าไหร่ แต่ถึงอย่างนั้นมันไม่ใช่ข้อเสียที่เราควรตำหนิเรื่องนี้เลย เพราะการนำเสนอของมันทำออกมาได้ดีอย่างไร้ที่ติมากๆ การเล่าเรื่องในแต่ละตอนมีความพีค ยิ่งดูยิ่งสนุก การผูกปมการโยนปัญหามาให้เหล่าตัวเอกต้องเผชิญจนเราอึดอัดแทน ลุ้นว่าพวกเขาจะผ่านมันไปได้ยังไง และแต่ละอุปสรรคคืองานยากทั้งนั้น แต่อย่าลืมนะครับ พวกเขาเป็นพระราชาที่กว่าจะได้ตำแหน่งนี้มา มันไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาคือราชาที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนเลยนะครับ ดังนั้นความฉลาดหลักแหลม ความเหลี่ยม ความตุกติกมันมีอยู่แล้ว และพวกเขาใช้สิ่งนั้นในการแก้ปัญหาได้แบบคาดไม่ถึงมากๆในหลายๆเหตุการณ์ คือเราว้าวกับการรับมือของเหล่าตัวเอกมากๆ มันพีคจนไม่รู้จะพีคยังไง บางตอนดูจบแล้วผมอยากปรบมือให้จริงๆ คือมันสุดยอดมากๆเลยนะครับ เหล่าสมาชิกทุกคนนั้นล้วนแต่เป็นผู้ปกครองประเทศ ดังนั้นการรวมทีมของเรื่องนี้มันจะไม่ smooth มันจะมาพร้อมกับอีโก้ของราชาแต่ละองค์ แต่คุณเชื่อไหม เคมีของพวกเขาเข้ากันสุดๆเลย ยิ่งตอนหลังๆ ตอนที่พวกเขามีมุมมองไปในทิศทางเดียวกันแล้ว และพร้อมช่วยเหลือกัน มันสร้าง Impact ได้ดีมากๆเลยนะ แต่ถามว่าข้อเสียมันก็มีนะครับ ซึ่งเป็นข้อเสียที่ซ้ำซากน่ารำคาญ และเป็นเรื่องเดิมๆเลย ก็คือประชาชนในชูก็อดดัมผมรู้สึกว่ามันหูเบา น่ารำคาญ โดนล้างสมองง่ายมากๆ นิดๆหน่อยๆก็ต่อต้าน นิดๆหน่อยๆก็หลงเชื่อไปหมด ซึ่งมันเอาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของประชาชนมาเล่นจนผมรำคาญนะ คือประชาชนคุณก็รู้ไงว่าราชาของคุณเนี่ยกำลังต่อสู้กับอะไร มันต่อสู้ระดับจักรวาลเลยนะ ซึ่งไอ้คู่ต่อสู้ของมันอะสามารถพลิกแพลงอะไรได้อยู่แล้ว เพราะมันคือราชาแห่งจักรวาลอะแต่คุณก็ยังหูเบาอีกอะผมก็ไม่รู้ว่าแบบเออแบบราชาเขาเหนื่อยบ้างไหมที่แบบว่าเจอประชาชนแบบนี้นะ ผมมองว่าถ้าเขาเล่นในเรื่องอื่นๆบ้าง เพิ่มความฉลาดให้ประชาชนในเรื่องนี้บ้าง เรื่องนี้มันจะโคตร perfect เลยล่ะ สรุปแล้วเรื่อง King Ohger ถ้าตัดเรื่อง Visual Effect ในบางฉากที่มันดูลอยๆ หรือว่าเรื่องประชาชนที่หูเบา ผมว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีทุกด้าน ดำเนินเรื่องได้เข้มข้น โยนปริศนาและอุปสรรคมาให้คนดูแทบจะอกแตกตายลุ้นไปกับมันทุกตอน เป็นอีกเรื่องที่ใช้คำว่า peak ได้เปลืองมากๆ และคู่ควรกับคำว่า Masterpiece อีกเรื่องจริงๆ มันโยนปมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งไปยันตอนสุดท้ายได้อย่างแยบยลมากๆอะครับ มันดูแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าขัดหูขัดตาหรือยัดเยียดเลยอะคือการผูกปมหรือการเขียนบทของเรื่องนี้คือทางทีมงานเขาคิดมาได้ดีจริงๆอะครับ ถือว่าสุดยอดไปเลยเรื่องนี้ Bakuage Sentai BoonBoomger สองเรื่องก่อนหน้านี้ทำออกมาได้ดีมากเลย เรื่องนี้จะเป็นยังไงนะ เปิดภาพแรกมา ล้อ ใช่ครับ ล้อมันแปะอยู่บนหน้า เรียกได้ว่าโซเชียลเสียงแตกกันไปตามๆกัน บางคนยี้ไม่ดูเลยเพราะดีไซน์ บางคนก็มองว่ามันก็มีเอกลักษณ์ของมันดี แต่สำหรับผมนั้นเหรอ ผมชอบนะ เพราะมันมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์อะก็คือเราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าเป็นมัน คือผมไม่รู้นะว่าแต่ละคนที่ไม่โอเคกับดีไซน์เรื่องนี้นั้น มาจากช่วงวัยไหนกันบ้าง แต่ผมขออนุญาตพูดในวัยของน้องๆหนูๆก่อนละกัน น้องๆอาจจะเคยเห็นไกมุ เอ็กเซส หรือโทคิวเจอร์จนชินตา แต่ผมอยากจะบอกว่าตอนเผยดีไซน์ของเรื่องที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะความรู้สึกเชี่ยไม่ต่างกัน ดังนั้นตัวผมเลยมีภูมิต้านทานเรื่องดีไซน์ประหลาดมามากพอสมควร แต่คือก็ไม่ได้จะมาบัฟนะครับ แค่อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนมันก็มี feeling แบบนี้เหมือนกันแบบเห็นแล้วแบบไม่เอาไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายพอเปิดใจดูแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านมาสักพักให้เวลาแบบมันดำเนินไปสักพักอ่ะ เราก็จะมองว่าเออมันเป็นดีไซน์ที่พอรับได้เป็นดีไซน์ที่เท่เอง เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า บุนบูมเจอร์นั้นกลับมาเล่าเรื่องตามสูตรสำเร็จเดิม แต่เล่าออกมาได้กลมกล่อมสนุกและเพลิดเพลินมาก เปรียบเสมือนการทำอาหารที่สองเรื่องก่อนใช้วัตถุดิบแปลกใหม่ รังสรรค์เมนูใหม่ๆที่อร่อยและรู้สึกว้าว แต่พอกลับมาเรื่องนี้มันก็เหมือนการกลับไปทำผัดกะเพราที่ใช้แต่วัตถุดิบเดิมๆ แต่ปรุงออกมาได้อร่อยกว่าผัดกะเพราทั่วๆไป แต่เพราะเหตุนั้นเรื่องนี้มันจึงเป็นเรื่องที่ซวยมากๆ ที่ออกฉายหลังจากดงบราเซอร์และคิงโอเจอร์ เพราะว่ามันพีคมากๆ พอกลับมาเล่าเรื่องแบบเดิม ไม่พ้นการถูกเปรียบเทียบอย่างแน่นอน ก็ต้องรับเคราะห์กันไปในเรื่องนี้นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนลองคิดแบบนี้เซนไตแต่ละเรื่องมันคือการคิดธีมและคอนเซปต์ใหม่ๆประจำเรื่องของมัน ทีมงานทุกคนก็เริ่มใหม่กับโปรเจกต์ใหม่ทุกปี ดังนั้นผมว่าให้เปรียบเทียบกับตัวของมันเองดีกว่าครับ เฉพาะตัวของมันนั้นทำออกมาได้ดีแค่ไหน เอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่น ผมว่าไม่แฟร์กับมันสักเท่าไหร่ อันนี้ผมพูดถึงในหลายๆเรื่องเลยนะครับ ไม่ใช่แค่บุนบูมเจอร์ คนชอบเอาไปเปรียบเทียบจนตัวของมันเองโดนด้อยค่า ถ้าผมเป็นทีมงานผมเองก็แอบน้อยใจนะ อุตส่าห์คิดงานใหม่ๆออกมาทุกปี ดังนั้นผมอยากให้เปิดใจและ enjoy กับมันนะครับ สำหรับข้อเสียของบุนบูมเจอร์ มันก็เหมือนกับเซนไคเจอร์เลยแหละครับ ด้วยความที่มันดำเนินเรื่องตามสูตรสำเร็จของซูเปอร์เซนไต มันก็เลยพาความน่าเบื่อของสูตรสำเร็จของซูเปอร์เซนไตนั้นมาด้วย เช่นฉากต่อสู้ของหุ่นยนต์ที่มันดูเว่นเวอร์ ทั้งๆที่สองเรื่องก่อนมันตัดความเว่นเวอร์ส่วนนี้ให้กระชับและสนุกได้ แต่พอมาเรื่องนี้ดันกลับไปตายรังซะงั้น ทำไมนะ ทำไมไม่ทำเหมือนสองเรื่องก่อน ถ้าจะทำผมว่ามันทำได้นะ แต่ด้วยความเว่นเวอร์ตรงจุดนี้ มันทำให้ airtime ระหว่างตอนมันมีไม่มาก จึงเล่าเรื่องออกมาได้รวดเร็ว เข้าใจง่าย ไม่ยืดและสนุก เฮ้ย สรุปแล้วมันจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียกันเนี่ย จนถึงตอนนี้มันก็ยังตัดสินเรื่องนี้ไม่ได้หรอกครับ ว่าเป็นเรื่องที่ดีไหม ก็ต้องรอให้มันฉายจบ แต่ถ้าณตอนนี้ให้ผมบอกเลยว่าบุนบูมเจอร์กำลังมาถูกทางแล้ว รักษามาตรฐานของตัวเองต่อไป อย่าหลุดเหมือนรีไวซ์ก็พอ นั่นแหละครับคือห้าเซนไตยุคเรวะในมุมมองของผม มันเป็นยุคที่ทีมงานมีความทะเยอทะยานในการรังสรรค์ผลงานออกมาให้ดูแปลกใหม่ ไม่ cliché ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่า เรื่องถัดไปหลังจากนี้จะมีทิศทางยังไง และจะมีความแปลกใหม่แค่ไหน สุดท้ายแล้วทุกเรื่องที่ผมกล่าวมาข้างต้น ก็สามารถรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางช่อง YouTube ของการ์ตูนคลับ อุดหนุนของลิขสิทธิ์เพื่อที่จะให้คุณนบนำเข้าหนังและซีรีส์ดีๆแบบนี้ให้เราดูต่อไป ส่วนบุนบูมเจอร์ผมว่ามาแน่นอนอยู่แล้วในปีหน้า รอรับชมได้เลย ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ GakuDesu ต่อไปด้วยนะครับ และช่องของเราก็ได้มีแฟนเพจ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถตามเข้าไปกดไลค์ได้เลย ตรงลิงก์ใน description สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ